สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการแก้ไขปัญหานะครับไอตัวตู้เชื่อมไอหัวเชื่อมแบบนี้นะ ปัญหาในการใช้งานก็คือเวลาใช้ไปไอตัวหัวลวดเชื่อมตรงนี้มันไม่ออก นะครับมันเกิดจากการที่เราเชื่อมไปแล้วมันมีสิ่งสกปรก เนี่ยไอหัวตรงนี้มันสกปรก นะครับเสร็จแล้วเวลา กดหัวตรงนี้มันไม่ออก เนี่ย ไม่ออกนะฮะ เนี่ยนะครับ คือตัวเครื่องเนี่ยมันก็พยายามดันสายมานั่นแหละ แต่มันดันไม่ออก นะครับมันก็เลยทำให้เราใช้งานในตัวหัวเชื่อมเนี่ยไม่ได้ บางทีก็ออกแบบติดๆขัดๆอย่างเงี้ย นะครับมีพี่ท่านหนึ่งก็แนะนำมาว่าให้เปลี่ยนตัวหัวให้เป็นไซส์ 1.2 มองเห็นหรือเปล่า ก็คือง่ายๆอ่ะถ้าสมมุติว่าใช้ลวดเบอร์1ก็ใช้ไอตัวหัวเนี่ยเป็น 1.2 คือให้ตัวหัวมันใหญ่กว่าตัวไซส์ของลวด นิดหนึ่ง นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนหัวตัวนี้กัน ดูสิว่าจะใช้ได้ไหม พอดีผมไม่ได้ทำมาตั้งนานเนี่ยไม่ได้จับตู้เชื่อมมานาน นะครับเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนหัวตัวนี้กัน โอเคเดี๋ยวเราต้องบิดหัวตัวนี้ออกก่อนนะ ซึ่งไอตัวหัวเนี่ยตัวนี้ก็เป็นหัวใหม่นะครับ ผมก็ซื้อเบอร์1เนี่ยแหละ เนี่ย เบอร์เท่าเดิม มาเปลี่ยนแล้วมันก็ยังออกติดๆขัดๆอยู่เหมือนเดิม เนี่ยครับ หัวมันใหญ่กว่านิดนึง อันนี้เบอร์1อันนี้เบอร์ 1.2 ตัวหัวนี้ออกนะฮะ เดี๋ยวผมลองใช้งานดู ใช้ได้นะครับ ก็ต้องอันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ที่เขา มาเม้นบอกผมด้วยนะ สำหรับไอ้เทคนิคดีๆนะครับ เพราะว่าสำหรับผมเนี่ยก็คือเป็นมือใหม่นะเรื่องเกี่ยวกับพวกตู้เชื่อมพวกอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าถ้าเป็นหัวเชื่อมแบบนี้มันเชื่อมง่ายแต่ว่าเวลาถ้าสมมุติเราใช้งานแล้วมันสะดุดอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เรา เขาเรียกว่ายังไงสะดุดในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า โอเคพอเปลี่ยนหัวใหญ่ขึ้นแล้ว หัวมันก็ออกนะของเก่าของผมมันไม่ออกเลย นะครับถึงเปลี่ยนหัวใหม่มันก็ฝืดไม่ออกเคาะพอเวลาเชื่อมแล้วก็ติดติดหยุดหยุด นะครับสำหรับเทคนิคดีๆอันนี้ก็ขอฝาก แนะนำไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ที่เขาแนะนำผมมาด้วย สำหรับใครที่มีปัญหาเชื่อมแล้วติดติดขัดๆนะครับก็ แนะนำว่าให้เปลี่ยนให้มันใหญ่กว่าไซส์ของลวดที่ใช้สักไซส์หนึ่ง อย่างผมนี่ใช้ลวดเบอร์1ก็ซื้อไอ้หัวให้มันใหญ่กว่าสักเบอร์หนึ่งก็คือเป็น 1.2 นะใครใช้ลวด 0.8 ก็ซื้อเบอร์1หัวเบอร์1มาใช้นะ นะครับหัวตัวนี้ไม่กี่บาทนะเดี๋ยว ถ้าใครไม่รู้ซื้อที่ไหนเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็ สามารถเข้าไปเลือกดูแล้วก็เลือกซื้อมา ลองดูได้ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าใครชอบก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ